แอบดูคนอาบน้ำให้น้องค่ะ วันนี้อากาศไม่หนาวค่ะ ก็เลยเรียกเขามาอาบน้ำให้น้องมันอากาศอุ่นๆตอนบ่ายค่ะ สบายไหมสกาล่า แม่ว่าอากาศวันนี้มันอุ่นๆ มันน่าจะเหมาะกับการอาบน้ำให้น้อง
No, the water's freezing.
เหรอ
Come feel it.
เราไม่ได้เอาน้ำอุ่นมาอาบให้น้องเนาะ ก็น้ำเย็น ไม่เป็นไร เขาทนได้ สีทนได้ใช่ไหมล่ะ ล่าทนได้ใช่ไหมลูก หนาวไหมล่ะ อย่าสะบัดน้ำใส่แม่เด้อ โควิดซะหลายเดือน ลูกไม่ได้ออกนอกบ้านเลยค่ะ ตัวขาวกว่าพ่ออีก ลูกชาย ยืนนิ่งให้อาบดีจังเลยสกายล่ะ น้องพิมพ์ก็ใส่สบู่ทั้งตัว ใส่สบู่ทั้งตัวแล้วก็ทำทีเดียวไปเลยดิลูก มันจะได้เสร็จเร็วๆ ไม่หนาวแล้ว โอ้ย มานั่งตากแดดระวัง sunburn เด้อ สกายล่าก็ขนเยอะขนหนาเชียวค่ะ ยิ่งหน้าหนาวยิ่งขนหนา มัดสาดมัดสาด <laughs> ปลุกพี่มาอาบน้ำให้น้อง <laughs> พี่นอนกลางวัน <laughs> สบายไหมล่ะ สดชื่น สดชื่น ยืนนิ่งให้อาบดีจังเลย น้องไม่สะบัดน้ำใส่หนูอะลูก เวลาแม่อาบน้องสะบัดน้ำใส่แม่ ดูเสร็จแล้วนางสะบัดซะแบบ โอ้โหระดับนั้นเลย เอาอย่ามาใกล้แม่เด้อเย่ไปสะบัดตรงนู้นแหละสะบัดโอ้ยอย่ามาสะบัดใกล้แม่ เย้ เย้สะบัดสะบัดสะบัด มาตากแดดดิลูกมามามาตากแดด ล่ะ come here ไปนู่นไปนู่นอย่ามาใกล้แม่ No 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 in the sun เออ เอาเอาเอา หยุด stop สะบัด เช็ค <laughs> สดชื่นไหมหายละ หายละละ หายสกายละ เอาเอาคัน หายสกายละ พาไปดูสวนผักน้อยแม่บ้านค่ะ ไม่ได้ปลูกเกิดเอง <laughs> เกิดเองเกิดเองค่ะ แม่บ้านเคยปลูกไว้หลายปีแล้วค่ะ แล้วทีนี้เมล็ดเขาร่วงเขาก็ขึ้นมาเองเนาะดู สวนผักน้อยๆแม่บ้าน แค่นี้ก็กินไม่ทันนะคะ แล้วก็นี่มีเมล็ดผักร่วงอยู่ตรงนี้ค่ะเนี่ย ทั้งหญ้าทั้ง อะไรก็ไม่รู้สวนแม่บ้านค่ะ สลัดเต็มเลยค่ะ ตามพื้น เพราะว่าเมล็ดเขาร่วงค่ะเขาก็เกิดเนาะ นี่ผักชี ตะกี้แม่บ้านมาเก็บกะเพราไปผัดกะเพราให้ลูกอยู่ค่ะ ดูกะเพราหน้าหนาวก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้ที่แม่บ้านเก็บกอเนี้ยที่เก็บไปกินกับ แปะสะค่ะ ดูขึ้นมาเต็มอีกละ แดดอุ่นๆค่ะ อากาศแบบ สบายสบาย nice มากเลยค่ะ
Sit.
นี่ก็หวีผมให้กันละ ไม่เอาน้องไปตรงแดดๆเลย
Sit with you.
อย่าให้น้องข่วนนะ She gonna scratch you, be careful.
ทำสวยให้กัน <laughs> เสริมสวยเหรอสกายล่า เสริมสวยใช่ไหม No, stay, stay, stay. สบายตัวไหม Feel better? Feel better? ละ say bye bye พี่พิมพ์ say bye.
Bye.
<laughs>